ไม่ โอ้โหมีสับยก หัวสปริงอ่ะ ไม่หลุดนะดินโอ้โหดินติดหนึบครับ ข้างเป็นดินเหนียวนี่ ลากยาวๆลากยาวๆ นี่โอ้โหแรงนะ ถือว่าแรงนะเข้าขั้นอยู่นะครับ โอ้โห อาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่หน้างาน เทดิน งานทุลอกชมประทานเราเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เข้ามาดูนานแล้วนะ นี่ไม่ได้มาถ่าย ทีมฮิโนวิกเตอร์นะที่นี่ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับ โอ้แรงจัดนะ เกียร์ฟูลเลอร์แท้ครับจากโรงงาน กระบะสามมิตร จัดมาจากโรงงานเลยนะ ถือว่าแรงจัดเลยนะสามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับ ซีรีส์ห้าบ้าพลังครับ ฮิโนวิกเตอร์นะค่ายนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ยูโรสามครับ เดี๋ยวมาดูความแรงเดี๋ยวมาดูความแรง นี่ ลากเบาๆลากเบาๆ นี่โอ้โหมีสับยก หัวสปริงอ่ะ ไม่หลุดนะดินโอ้โหดินติดหนึบครับด้านข้างเป็นดินเหนียวอยู่นะ นี่ถอยกระแทกอ้าวลงแล้วนะ นี่ โอ้ติดดีเหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับโซนดินด้วยครับที่ขุดมานะ เทคนิคแบบนี้ โชเฟอร์แม็คโครน่าจะเอาดินแห้งปูก่อนนะ งั้นติดอยู่เงี้ยครับ รอเลยรอเลย สดสด ทางนู้นก็แซะแล้วนะ ไม่ออกครับเหลือเป็นครึ่งรถเลย พี่โม่ครับ เอส เอช ร้อยสามสิบนะ น่าจะเป็นเท่าแก่ขับเองเลยนะ เล่นเองขับเองนักเลงพอครับ นี่ ดูแลรถทีมงานนะดินติดกระบะครับ เป็นดินเหนียวนะ ออกเป็นดินเหนียวเลยครับนี่ โอ้ทรงดีนะ เป็นที่ใฝ่ฝันของ เท่าแก่หลายๆหลายๆคนเลยนะ เอส เอช ร้อยสามสิบครับ ซูมิโตโม่นะ นี่ใช้หลังพุงกีนะครับ ฝีมือไม่ถึงห้ามนะ พุงกีกระบะทะลุมานี่ไม่คุ้มครับ นี่ ถ้าเป็นรถหกล้อดำเราก็ ทีมงานเราจะใช้เหล็กแซะนะเป็นด้ามยาวๆใช้ใช้คนแซะจะปลอดภัยแต่สิบล้อครับ ต้อง แม็คโครอย่างเดียวนะ นี่ เอามาแล้วครับ ฮิโนวิกเตอร์สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะ นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ ถือว่าแรงจัดนะ เดี๋ยวมาดูความแรง โอ้ไต่หลบแล้วครับ มา นี่ มาดูซีรีส์ห้าบาร์พลังจริงหรือเปล่า ยูโรสามครับ สามร้อยสี่สิบสี่แรงมาเลยนะ ขึ้นเหลี่ยมไหนโอ้โหดูฝาท้าย เกิดอะไรขึ้นกับฝาท้ายครับ ฝาท้ายระเบิดไปข้างหนึ่งแล้วนะ ยับเยิน งานดินครับ ต้องทำใจ จะเข้าเข้าเหลี่ยมใกล้นี่นะ ไม่ขึ้นข้างบนนะ โอ้ขึ้นข้างบนนะ เดี๋ยวมาดูครับมาดูความแรง เฟืองเกียร์ฟูลเลอร์ สามมิตรแท้นะจากโรงงานนะ นี่หูยดันสดครับดันสด ไอ้ เอาสายลงไปแล้วนะ ไม่ อยู่แล้วครับ ถึงปลายซอยแล้วนะ มาแล้วครับ พี่โมเรา standby หน้างานนะ อู้เอียงเลยนะ เอียงมาด้านขวาครับ เอาดูสับยก นี่ จะลงหรือเปล่าดิน เอ้ยลากยาวๆลากยาวๆ ไอ้หูยแรงนะ ถือว่าแรงนะเข้าขั้นอยู่นะครับ เออ ถอยอัด นี่ หลุดไหม โอ้โหดูพี่โม่ลงมา ไม่ลงนะ โอ้โห อ่ะ ดูพี่โม่ลงแล้วนะ สุมิโตโม่ครับ เอส เอช หนึ่งสามศูนย์ ขนาดนี้กำลังพอดีเลยนะ ลงไปแล้วครับ แซะกระบะนะ นี่ทำการแซะก่อนครับ เราไม่แบกดินกลับนะ ติดหนึบเหมือนกันนะเป็นดินเหนียวนะครับดินก้นบ่อเลยนะ ที่ใช้ปูถนนครับ ในโซนทีมงานนี้จะเก็บถนนมา ลุกหน้ามาได้ไกลแล้วครับ เอาตัวแรงมานะครับสามยี่นะ เครื่องยนต์หก ยู แซด ครับอิซูเดก้า คอกกึ่งเกษตรนะคันนี้นะเหมือนคอกอ้อยเลยครับ ตัวแรงเหมือนกันนะ โอ้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ สับเปลี่ยนนะ โอ้เดี๋ยวมาดูสามยี่นะ สามสี่สี่ออกมาแล้วครับเรียบร้อยนะแซะดินเรียบร้อยครับ อ้าว อีซูเดก้าครับ โอ้ฝาข้างลูมิเนียมนะ เป็นคอกกึ่งเกษตรนะคันนี้นะ สามารถวิ่งดินได้ไหมนะ ถือว่าแรงเลยครับ มาดูมาดูมาดู ดันสุดซอยไหมเออคอยดู โอ้ ไปได้อีกนะ ยกเลยครับ เมื่อกี้ดินไม่ลงนะ ติดหนึบไม่ลงเลยครับเมื่อกี้มีพี่โม่มา standby แล้วนะ เอาสับยก ไม่ แรงจัด แรงจัด เอา ถอยอัดใหม่ โอ้โหเสียงยังโหดนะ โอ้ เรียบร้อยครับเที่ยวนี้นะ โอ้ เสียงโบหอนจัดเลย เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ